สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเยาวลักษณ์เขาแคน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแกเปะราชนิยม รับผิดชอบเป็นคุณครูพี่เลี้ยงของคุณครูพิมพ์ชนกเฉิดดิลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกเฉิดดิลกค่ะ ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กอนุบาลชั้นปีที่2ค่ะ หน้าที่รับผิดชอบของดิฉันในแต่ละวันนะคะ ก็ ตอนเช้ามาค่ะ ก็จะรอรับเด็กจากผู้ปกครองค่ะ พอรับเด็กเสร็จก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ หลังจากนั้นก็จะพาเด็กๆขึ้นชั้นเรียนเพื่อที่จะทำกิจกรรมต่อไปค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่ระดับชั้นอนุบาลของเราเรียนในแต่ละวันก็จะเป็น 6 กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆชั้นอนุบาล2เนี่ยได้ทำอะไรบ้างคะคุณครูพิมพ์ชนก
กิจกรรมของเด็กๆชั้นอนุบาล2นะคะ ก็จะมีอย่างเช่นพาเด็กๆเต้นประกอบเพลงค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายตามจังหวะดนตรี แล้วก็นั่งสมาธิ ค่ะ
ค่ะ กิจกรรมที่2ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์นี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเรียนตามหน่วยการเรียนรู้ของในแต่ละสัปดาห์ อนุบาล2สัปดาห์นี้ได้เรียนเรื่องอะไรคะ
ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูฝนพอดีค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนค่ะ เราก็จะเรียนเรื่องฤดูฝนพอดีเลยค่ะ ก็ให้เด็กๆเรียนรู้ว่าฤดูฝนควรจะแต่งตัวยังไง ควรจะ ทำยังไงบ้าง มี
ปฏิบัติตนยังไงเวลาฝนตก
ปฏิ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่3ก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์นี่ทั้งอนุบาล2และอนุบาล3ก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันนะคะ จะเป็นเกี่ยวกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปะงานประดิษฐ์อย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้อนุบาล2ได้ทำอะไรคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
อ๋อ วันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันก็พาเด็กๆทำ ตัดปะค่ะก็เราจะนำจากเก็บดอกไม้ใบไม้นะคะมาให้เด็กๆเอามาติดลงกระดาษเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ กิจกรรมนี้เด็กๆก็จะสนุกสนานและมีความสุขใช่ไหมคะคุณครูพิมพ์ชนกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่4 กิจกรรมที่4ก็จะเป็นกิจกรรม เล่นตามมุม กิจกรรมเสรีและเล่นตามมุมต่างๆ ซึ่งในห้องเรียนของเราอย่างเช่นชั้นอนุบาล2นี่ก็จะมีการจัดมุมต่างๆใช่ไหมคะคุณครูพิมพ์ชนก
ใช่ค่ะก็จะเป็นมุมของเล่นมุมแต่งตัวมีหลายมุมค่ะเด็กๆเขาคนไหนชอบมุมไหนเขาก็จะเข้ามุมนั้นเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะในระหว่างนั้นเราก็ต้องคอยดูแลค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำเขาด้วยค่ะว่ามุมนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งกิจกรรมกลางแจ้งนี้ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นสนาม คุณครู ต้องไปกับเด็กด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะต้องพาเขาไปค่ะต้องดูด้วยค่ะว่าเขาเล่นปลอดภัยไหมค่ะ
ค่ะค่ะ เออ ดูแลความปลอดภัยค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากกิจกรรมกลางแจ้งเสร็จแล้วก็จะเป็นช่วงเวลา 11 นาฬิกาพอดี เราก็จะทำอะไรคะคุณครูแตงโม 11 นาฬิกาเราก็จะ
11 นาฬิกาเราก็จะพาเด็กๆค่ะเตรียมตัวรับประทานอาหารค่ะเราคณะครูเราก็จะร่วมกันแจกกับข้าวเด็กๆค่ะพาเด็กๆกล่าวคำขอบคุณค่ะแล้วเราก็จะหลังจากที่เขารับประทานอาหารเสร็จเราก็จะให้เขารู้จักการล้างจานการเก็บจานสอนทักษะต่างๆให้เขาด้วยไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆเขาก็จะทำเองนะคะเขาก็จะเก็บโต๊ะเก็บจานล้างจานช่วยคุณครูคุณครูก็จะให้คำแนะนำว่าทำยังไง นะคะเป็นการฝึกเด็กนะคะฝึกระเบียบวินัยฝึกเด็กให้เด็ก รู้จักทำกิจวัตรประจำวันของตนเองได้ด้วยตนเองนะคะทีนี้พอรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาพักกลางวันของเด็กๆก่อนจะขึ้นเรียนภาคบ่ายเราจะพาเด็กๆนี่ ภาคบ่ายนี่จะเป็นการนอนพักผ่อนนะคะซึ่งก่อนจะนอนพักผ่อนนั้นเราจะให้เด็กๆทำอะไรคะคุณครูพิมพ์ชนก
ก่อนจะนอนพักผ่อนนะคะเราก็จะมีการเล่านิทานบ้างมีดื่มนมด้วยค่ะดื่มนมก่อนเข้านอนดื่มนมแล้วก็จะพา แล้วก็จะมีการเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะหลังจากที่เด็กๆนอนตื่นนอนนะคะเราก็จะพาเด็กๆเล่นเกมการศึกษาก่อนที่จะกลับบ้านระหว่างที่รอคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านมารับนะคะก็จะมีการเล่นเกมก่อนกลับบ้านค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมทั้ง6กิจกรรมซึ่งในแต่ละวันชั้นอนุบาลของเราก็จะทำอย่างนี้ทุกวันนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้เสริมทักษะเสริมประสบการณ์ของเด็กนะคะ คุณครูพิมพ์ชนกคะนอกจากกิจกรรมพวกนี้แล้ว ในปีนี้ซึ่งคุณครูพิมพ์ชนกได้มาทำงานที่โรงเรียนแกเปะราชนิยมของเราเป็นปีที่4แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในแต่ละปีทำกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมา สมมติว่าปีนี้ คุณครูพิมพ์ชนกนี่ อยากฝึกอะไรเด็กเด็กอนุบาลของเราคะจะมีกิจกรรมอะไรจะเสริมทักษะอะไรเด็กๆเป็นพิเศษไหมคะปีนี้ค่ะ
อืม ค่ะค่ะก็ค่ะโรงเรียนเรานะคะก็เข้าโครงการเป็นโรงเรียนอารยเกษตรพอดีค่ะส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็อยาก ฝึกพาเด็กๆปลูกผักค่ะพอดีมีพื้นที่ว่างๆอยู่หน้าอาคารของเราค่ะเป็นพื้นที่เล็กๆค่ะดิฉันก็อยากให้เด็กๆทดลองปลูกผักดูเป็นผักสวนครัวค่ะให้เขารู้จักการ ปลูกผักการเจริญเติบโตของพืชผักเป็นยังไงแล้วให้เขารู้จักคุณค่าด้วยว่า ผักที่เราปลูกเองนี่นอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วแล้วก็ยังปลอดสารพิษไม่มี สารพิษค่ะสามารถนำมารับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะซึ่งส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็ ตอนนี้ก็กำลังปลูกดอกกระเจียวหวานค่ะ ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ก็ค่ะก็นำมาขายที่ตลาดนัดของโรงเรียนเราค่ะ
อืม ค่ะ
โรงเรียนเราก็มีตลาดนัดหัดเรียนรู้ค่ะ จะเป็นเปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะวันหยุด ค่ะ ก็จะนำมาขายค่ะ
ค่ะสำหรับปีนี้คุณครูพิมพ์ชนกมีปัญหาอะไรหนักใจในการทำงานหรือเปล่าหรือว่าอยากมีอะไรอยากพูดถึงเกี่ยวกับองค์กรของเราโรงเรียนแกเปราชนิยมบ้างคะเป็นยังไงบ้างปีนี้ปีที่4แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะเหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะมาอยู่โรงเรียนแกเปะราษฎร์นิยมแห่งนี้ค่ะ ก็ยิ่งอยู่นานยิ่งผูกพันค่ะเพราะว่า นอกจากจะเป็นโรงเรียนในชุมชนแล้วนะคะก็ ส่วนตัวดิฉันเองก็เคยเรียนอยู่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะก็เหมือนบ้านหลังที่สองเลยค่ะ ทั้งมีระยะทางที่ใกล้ค่ะแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนคณะคุณครูทุกท่านนะคะ ให้ความอบอุ่นให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องเลยค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้ความเอ็นดูและดูแลเป็นอย่างยิ่งเสมอมาค่ะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนแกเปะราชนิยมของเราก็ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิและบริษัทนะคะที่ มอบบุคลากรที่ มีความเสียสละมีความตั้งใจในการทำงาน มาให้โรงเรียนของเราคือคุณครูพิมพ์ชนกมาทำงานที่โรงเรียนแกเปะราชนิยมของเรานี่ทำงานคุ้มค่ามากนะคะ มาแต่เช้าดูแลรับผิดชอบเด็กทุกอย่างเนื่องจากเป็นครูที่อยู่ในชุมชนมีเรื่องอะไรก็คุณครูพิมพ์ชนกคุณครูพิมพ์ชนกล่ะช่วยได้เยอะเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะทางมูลนิธิและบริษัทนะคะที่ให้การสนับสนุนในการจ้างงานมาเป็นปีที่4แล้วนะคะก็ขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้ค่ะก็อยากให้ทางมูลนิธิและบริษัทค่ะทำโครงการดีๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะค่ะรู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มาทำงานในชุมชนค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ